กราบสวัสดีมิตรรักหมอแคนแฟนหมอลำนะครับ กลับมาพบมาพ้อกับช่อง
จ่าโกบ่าวเล็ก
จ่าโกบ่าวเล็ก
อย่าไป
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดใบมะกรูด กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจกันด้วยครับเด้อ
กดติดตามให้ช่องน้องผักหวานพาเพลินด้วยนะ
ช่องลูกสาวครับ น้องผักหวานพาเพลิน บรรยากาศบ้านๆ ครับ มื้อนี้เสนอเมนู
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้สดใช่ไหมน้องผักหวาน
ใช่ แล้วก็แมงกอก แล้วก็ก๋วยจั๊บ มาน้องผักหวานจะกินให้ดู
ดูน้องผักหวานกินก่อน
ขอหาตัวไข่เนี่ย
โอ้ย กันนี่เด้อลูก กิน กิน กินสู่พี่สู่น้องเบิ่ง
นี่นะคะ เอานะค่ะ
กินแล้ววะ
อ่าฮะ บรรยากาศบ้านๆ
มาไปขี่ห้วย
เป็นยังไงครับ อร่อยไหมลูก
เสียงแผ่นเพิดล่ะเนาะ
จะไปมึงขายตรงนี้ก่อน
ขี่ดิ
อร่อย
อร่อยเนาะ อ่ะ ที่พ่อละ
อ่ะคือเนี่ย
นี่ครับ พี่น้อง นี่ตัวผู้นะครับ สิบ่มีไข่นะครับ นี่ครับ เปรียบเทียบกันนี่ แมงกอกนะครับ ปีหนึ่งออกเทื่อหนึ่งครับนี่ มันแพงมากเลยครับนี่ โลละ 400-500 พี่น้อง
โลละ 800
โลละ 800 ปีนี้ครับ ตกมาปีนี้นะครับ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับ
เป็นแผ่นดอก
เอาลองซิมเทื่อละตัวนะครับ พี่น้อง
น้องผักหวานจะชิมให้อีกตัวหนึ่งนะ พ่อ นี่ตัว
มันจะมีความมันของไข่ ไข่ครับ เอาเบิ่งตัวผู้ครับ เป็นเบาๆ ครับเนี่ย
พ่อ บ้านอยากได้ตัวบ่มีไข่บ้าง
อันนี้ก็ธรรมดา
พ่อ นี่มีไข่ นี่มีไข่
บ่มันทำ
แล้วผักหวานจะกินให้ดูเนี่ย พ่อ แม่
เอาหัวมาให้พ่อ เอาพี่น้อง ซุปหน่อไม้สดนะครับเนี่ย สดๆ จากกอครับ ขออนุญาตใส่มือ
โดยเจ็บ
นัวขนาดพี่น้อง เอา อย่าค้ำครับ จ้ำให้เบิ่งกัน ไป
พ่อคุยเอานั่นเลยล่ะ คุยเอา
คุยบ่ลูก เอา ลูกต่างบอกให้คุยครับพี่น้อง
เก็บมัน คุณเอาผ้ามากินกับอันนั้นเนาะ กับซุปหน่อไม้ไหม คุณเอาผ้ามันยังหอม
ตามด้วยบักเขือเลยพี่น้องเด้อ
มีร่มไหม
ปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เป็นกำลังแรงใจครับ ขอให้พี่น้องปลอดภัยจากโรคโควิดสู่ผู้สู่คนครับ
โอ้ย ไป
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ปีใหม่แล้ว